สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากกองข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบฟังแล้วอาจจะต้องขมวดคิ้วนิดนึงนะครับ แต่เป็นเรื่องจริงนะ ที่เคยเกิดขึ้นในยุโรปมานานมากๆเลย คือการที่คนสมัยก่อนเชื่อว่าการกินซากมัมมี่จากอียิปต์เนี่ยจะช่วยรักษาโรคได้
ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ กินมัมมี่กันจริง ๆ จัง ๆ เลยเป็นยาเลยนะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องมูเมีย หรือมัมเมียเนี่ยยาผงจากมัมมี่เอ่อมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมคนถึงเชื่อกันขนาดนั้น แล้วมันหายไปตอนไหนยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆ แกะรอยกันไปนะครับ แบบเข้าใจง่ายๆเลย ไม่ต้องเป็นนักโบราณคดีก็ฟังได้ครับ
ค่ะ คือเรื่องนี้มันมีหลายอย่างผสมกันอยู่นะคะ น่าสนใจมาก มันทั้งเรื่องความเข้าใจผิดทางภาษา การแปลที่แบบเออไม่ตรงความหมายเดิมเป๊ะๆ แล้วก็มีความเชื่อเรื่องการแพทย์สมัยก่อนที่มองร่างกายมองโรคไม่เหมือนเราตอนนี้เลยนะคะ บวกกับความที่ชาวยุโรปตอนนั้นเขากำลังเห่อกำลังหลงไหลอะไรๆที่มาจากอียิปต์โบราณมากๆ พอทุกอย่างมารวมกันปุ๊บมันก็เลยกลายเป็น โอ้โห การค้าซากศพมนุษย์เพื่อทำยาที่แบบใหญ่โตมาก
โหโตส่วนผสมที่ว่ามานี่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะไอ้ความเข้าใจผิดทางภาษากับความเชื่อทางการแพทย์เนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นได้ยังไงครับ กับการที่คนเราจะยอม เอ่อ กินสิ่งที่มาจากศพเนี่ย
จุดสำคัญเลยนะคะ มันเริ่มมาจากการแปลตำราแพทย์ภาษาอาหรับค่ะ โดยเฉพาะของแพทย์ที่ดังมาก ๆ ชื่ออวิเซนนาหรืออวิเซนนานะคะ ในตำราของท่านเนี่ยพูดถึงสารตัวหนึ่งเรียกว่ามูมิยา มูมิยะนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอวิเซนนาท่านหมายถึงบิทูเมน
บิทูเมน ยางมะตอยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยางมะตอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สมัยนั้นเขาเชื่อว่ามันมีสรรพคุณทางยา ใช้รักษาแผลห้ามเลือดอะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋ออ๋อคือมูมิยา เดิมทีมันคือยางมะตอยนี่เอง ไม่ใช่ตัวมัมมี่ แล้วมันกลายเป็นมัมมี่ไปได้ยังไงล่ะครับ
นี่แหละค่ะปัญหา คือพอตำราพวกนี้ถูกเอาไปแปลเป็นภาษาละตินในยุโรป คนแปลเขาก็สับสนระหว่างคำว่ามูมิยา กับคำว่ามัมมี่ อาจจะเพราะว่ามัมมี่อียิปต์หลาย ๆ ร่างเนี่ยเขาก็ถูกเคลือบด้วยสารสีดำๆข้นๆ ดูคล้ายๆยางมะตอยเหมือนกันไงคะ เขาก็เลยเออตีความไปเลยว่าตัวซากมัมมี่นั่นแหละคือยา ไม่ใช่แค่ยางมะตอยที่เคลือบอยู่
โห แค่เห็นว่าสีดำๆคล้ายกัน ก็เหมารวมไปเลย แต่แต่แค่นี้มันน่าจะยังไม่พอให้คนเชื่อจริงจังขนาดนั้นหรือเปล่าครับ ต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่
ถูกต้องค่ะ คือความเข้าใจผิดตรงนี้เนี่ย มันดันไปเข้าล็อกกับความเชื่อทางการแพทย์ ที่เขามีกันอยู่แล้วในยุโรปพอดีเลยค่ะ อย่างแนวคิดที่เรียกว่าหลักแห่งสัญลักษณ์ Doctrine of Signatures อะค่ะ คือเชื่อว่าธรรมชาติจะทิ้งคำใบ้ไว้ในรูปร่างหน้าตาของสิ่งต่างๆ ว่ามันใช้รักษาอะไรได้ เช่น ถั่วรูปไตก็ต้องรักษาไตอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมาเจอมัมมี่ ซึ่งเป็นเนื้อหนังที่ถูกรักษาสภาพไว้ได้เป็นพันๆปี มันก็เลยดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ชั้นดีเลยของการต่อต้านความเสื่อมสลาย เหมาะจะเอามาใช้รักษาแผล หรือบำรุงร่างกายที่มันทรุดโทรม
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้ากินสิ่งที่มันคงทนมากๆ ร่างกายเราก็จะคงทนไม่เสื่อมสลายไปด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็บวกกับอีกความเชื่อหนึ่งคือเรื่องพลังชีวิตหรือ vitalism ที่เชื่อว่าในสิ่งมีชีวิตมันมีพลังงานบางอย่างอยู่ การกินมัมมี่ซึ่งเชื่อกันว่ายังเก็บพลังชีวิตของผู้ตายเอาไว้ ก็เหมือนกับเราไปรับพลังนั้นมาให้ผู้ป่วยให้แข็งแรงขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือแปลผิดบวกกับความเชื่อเดิมเรื่องสัญลักษณ์เรื่องพลังชีวิต มันเลยฟังดูเอ่อสมเหตุสมผลในยุคนั้นไปเลย แล้วไอ้ยาจากมัมมี่หรือมูเมียที่ว่าเนี่ย เขาเชื่อว่ามันรักษาอะไรได้บ้างครับ สรรพคุณมันขนาดไหน
โอ้โห ตอนนั้นนะคะ เขาเชื่อกันว่าเป็นยาแทบจะครอบจักรวาลเลยค่ะสรรพคุณ ยาวมาก ตั้งแต่อาการเบาๆ อย่างปวดหัว ไอ เป็นไข้ ไปจนถึงเรื่องหนักๆ เลยนะคะ เลือดออกข้างใน กระดูกหัก หรือแม้แต่โรคที่สมัยนั้นยังงงๆ กันอยู่อย่างลมบ้าหมู ซึมเศร้า อัมพฤกษ์อัมพาต แล้วบางทีนะคะยังเชื่อว่าเป็นยาชูกำลังด้วยนะ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย แล้วนี่คงไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดาที่เชื่อกันเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ชนชั้นสูง กษัตริย์ก็ใช้กันนะคะ มีบันทึกว่าพระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่งของฝรั่งเศสเนี่ย พกผงมูเมียติดตัวไว้ตลอดเลย ส่วนพระเจ้าชาลส์ที่สองของอังกฤษนี่ยิ่งกว่าค่ะ เชื่อกันว่าทรงมีสูตรยาหยดส่วนพระองค์เลยนะ เรียกว่า King's Drops ซึ่งทำมาจากผงกะโหลกมนุษย์บดผสมแอลกอฮอล์นะคะ ที่เรียกว่าทิงเจอร์ พกติดตัวไว้ใช้เลย
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ กษัตริย์พกยาจากกะโหลกคน มันมันสะท้อนเลยว่าความเชื่อนี้มันฝังรากลึกจริง ๆ ครับ และพอความต้องการมันสูงขนาดนี้ มันเกิดอะไรต่อครับ ต้องมีการค้าขายกันยกใหญ่แน่
ก็เกิดเป็นธุรกิจค้ามัมมี่ที่ใหญ่มากเลยสิคะ มีการลักลอบขุดหามัมมี่ตามสุสานในอียิปต์กันแบบเออเกริกเลย เพื่อส่งออกไปขายยุโรป มีพ่อค้าอังกฤษคนหนึ่งชื่อจอห์นแซนเดอร์สัน เขาบันทึกไว้เองเลยนะคะว่า ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก ปีเดียวเนี่ย เขาขนชิ้นส่วนมัมมี่กลับอังกฤษหนักตั้ง หกร้อย ปาวด์เกือบ สามร้อย กิโลกรัม
ๆโหสามร้อยกิโลนี่แค่คนเดียวนะครับ แล้วทั้งหมดมันจะขนาดไหนเนี่ย แล้วมัมมี่จริง ๆ จากอียิปต์มันมีพอขายเหรอครับ ดูความต้องการจะสูงลิ่วเลย
นั่นนะคะประเด็นเลยคือพอของแท้เริ่มหายากหรือขุดมาไม่ทันขายเนี่ย ก็เกิดการทำของปลอมขึ้นมา ที่เขาเรียกว่ามูเมียฟาลซานะคะ แปลว่ามัมมี่ปลอม พวกพ่อค้าหัวใสก็ไปหาศพใหม่ๆ มาทำแทนนะสิคะ ศพนักโทษประหารบ้าง ศพทาสบ้าง หรือศพคนจนที่เพิ่งตายเอามาตากแดด ยัดไส้เครื่องเทศ รมควันให้ดูเก่าๆหน่อย แล้วก็บดขายเป็นมูเมีย บางทีก็แย่กว่านั้นอีก คือเอาเนื้อสัตว์ เช่น เนื้ออูฐมาเผาไฟแล้วหลอกขายก็มีค่ะ
โห นี่มันฟังแล้วน่าขนลุกเหมือนกันนะครับ คนที่คิดว่ากำลังกินยาจากฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ จริง ๆ อาจจะกำลังกินร่างนักโทษที่เพิ่งโดนแขวนคอไป หรืออาจจะเป็นแค่เนื้ออูฐเผา มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยนะครับ ถึงความความสิ้นหวังของคนป่วยสมัยนั้นที่ยอมกินอะไรก็ได้ กับความเอ่อไร้จริยธรรมของคนทำของปลอมพวกนี้
ใช่ค่ะ มันสะท้อนอะไรได้เยอะเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ไอ้ความต้องการมัมมี่เนี่ยเริ่มจากยา แต่มันก็ลามไปสู่การใช้งานแบบอื่นที่แบบแปลกกว่าเดิมอีก แล้วก็อาจจะดูไม่ให้เกียรติผู้ตายมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
ฮะยังมีอย่างมีอยู่ครับ นอกจากเอาไปบดทำยา
มีค่ะ อย่างแรกที่เกี่ยวกับศิลปะหน่อย คือสีน้ำตาลมัมมี่ mummy brown จิตรกรในศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า เขาฮิตสีนี้กันมากเลยนะคะ เพราะมันให้สีน้ำตาลอมแดงที่ดูสวยอบอุ่น ซึ่งทำมาจากการบดมัมมี่ผสมกับน้ำมันลินสีแล้วก็ยางไม้นะคะ ศิลปินดัง ๆ อย่างเดลาครัวก็เคยใช้ แต่มีเรื่องเล่าไม่รู้จริงแค่ไหนนะคะ ว่าศิลปินยุคหลังหน่อยชื่อเอ็ดเวิร์ดเบิร์นโจนส์เนี่ย พอรู้ว่าสีโปรดของตัวเองทำมาจากมัมมี่เท่านั้นแหละ รับไม่ได้เลยค่ะ รีบเอาหลอดสีทั้งหมดที่มีไปขุดหลุมฝังดินทิ้งเลย
เอาไปทำสีวาดรูป โอ้โห แล้วมีอะไรที่มันดู เอ่อ ลดทอนคุณภาพความเป็นมนุษย์ลงไปกว่านี้อีกไหมครับ
มีค่ะ เอาไปใช้ในเชิงอุตสาหกรรมเลยก็มี ในศตวรรษที่ สิบเก้า มีการนำเข้าผ้าพันมัมมี่เยอะมากๆมากๆ เอาไปใช้ทำเป็นวัตถุดิบผลิตกระดาษค่ะ มีคนเชื่อกันว่ากระดาษห่อเนื้อในอเมริกาสมัยหนึ่งเนี่ยทำมาจากผ้าพันมัมมี่นี่แหละ แล้วที่โหดกว่านั้นคือที่เมืองลิเวอร์พูลอังกฤษนะคะ มีการนำเข้ามัมมี่แมวหนักเกือบ ยี่สิบ ตัน หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัว
มัมมี่แมวเอาไปทำอะไรครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัวเนี่ย
เอาไปบดทำปุ๋ยค่ะ เพราะเขาว่ามันมีไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสสูง เหมาะกับการเกษตร เขาเรียกกันตรงๆเลยว่าปุ๋ยมัมมี่ mummy guano
มัมมี่แมวเป็นปุ๋ย นี่มันเกินจินตนาการไปมากเลยครับ เหมือนพอไม่ใช่ร่างคนแล้ว ก็ยิ่งถูกมองเป็นแค่ของมากขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าอารยธรรมอียิปต์โบราณทั้งคนทั้งสัตว์ ถูกลดค่าลงมาเหลือแค่วัตถุดิบราคาถูกไปเลยในสายตาคนยุคหลัง นอกจากนี้นะคะ ยังมีเรื่องเล่าที่อาจจะ เอ่อฟังดูเหลือเชื่อไปหน่อย ว่ามีการใช้มัมมี่เป็นเชื้อเพลิงให้รถไฟในอียิปต์หรือแม้แต่เผาเพื่อให้กลิ่นหอมติดสเต็ก ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะไม่ได้จริงทั้งหมดนะคะ แต่มันก็สะท้อนทัศนคติบางอย่างที่มองมัมมี่เป็นของที่แบบหาง่ายไม่ได้มีค่าอะไรแล้ว
แล้วไอ้ความคลั่งไคล้ในตัวมัมมี่เนี่ย มันแสดงออกมาในรูปแบบอื่นอีกไหมครับ นอกจากเอาไปใช้งานแบบนี้
มีค่ะ ในยุควิกตอเรีย ศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ เกิดแฟชั่นแปลก ๆ ในหมู่คนรวย พวกชนชั้นสูง คือการจัดปาร์ตี้แกะห่อมัมมี่ค่ะ
ปาร์ตี้ แกะห่อมัมมี่
ใช่ค่ะ คนรวยๆ เขาก็ไปซื้อมัมมี่มาจากอียิปต์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆ มาบ้าน จัดงานเลี้ยงดินเนอร์กัน แล้วไฮไลท์ของงานก็คือ เอามัมมี่ออกมา แล้วก็ค่อยๆ แกะผ้าพันแผลออกทีละชั้น โชว์ให้แขกดูสดๆ เลย
โห
มันเป็นทั้งการแบบอวดรวยว่าฉันซื้อมัมมี่มาได้นะ เป็นการสนองความอยากรู้อยากเห็นเรื่องลึกลับสยองขวัญ แล้วก็เหมือนเป็นการแสดงอำนาจเหนืออดีต เหนือวัฒนธรรมอื่นด้วยนะคะ
ฟังดูเป็นกิจกรรมที่ทั้งทึ่งทั้งน่าขนลุกเลยนะครับ เหมือนเอาความตายความลึกลับของอียิปต์มาเป็นเอ่อความบันเทิงในห้องนั่งเล่นกันเลยอะแต่ในยุคที่ทำอะไรกันแบบนี้ มันไม่มีใครออกมาคัดค้านหรือตั้งคำถามอะไรบ้างเลยเหรอครับ
มีค่ะ มีแน่นอน ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยหรือเชื่อเรื่องยามูมี่ไปสมดนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ก็เริ่มมีเสียงวิจารณ์จากหมอจากนักคิดบางคนแล้ว ที่ดัง ๆ เลยก็คืออัมโบรส พาเร ศัลยแพทย์ฝรั่งเศสชื่อดัง เขาออกมาบอกเลยค่ะว่า จากประสบการณ์เขาเนี่ย ยามูมี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ แถมยังทำให้คนไข้ปวดท้อง คลื่นไส้ ปากเหม็นอีกต่างหากเขาว่ามันอันตรายและไร้ประโยชน์
อ้าวแล้วเสียงคัดค้านแบบนี้มันดังพอจะหยุดความเชื่อนี้ได้ไหมครับ หรือคนก็ยังเชื่อกันต่อไป
ช่วงแรก ๆ ก็ยังไม่ค่อยได้ผลค่ะ เพราะความเชื่อมันฝังรากลึกไปแล้วจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจคือ มีหมออีกคนยุคไล่ ๆ กัน ชื่อพาราเซลซุส เขาก็ไม่เชื่อเรื่องมัมมี่เก่าๆ เหมือนกัน แต่เขากลับไปเชื่อในพลังของซากศพที่สดใหม่แทนค่ะ
ฮะศพใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาคิดว่าร่างกายที่เพิ่งตายต่างหากที่มีพลังรักษาจริง ๆ ความคิดนี้ก็เลยพัฒนาไปเป็นยาจากซากศพ corpse medicine อีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ใช้ชิ้นส่วนจากศพที่เพิ่งตายไม่นาน เช่น ผงกะโหลก เลือดสดๆ จากลานประหาร หรือไขมันมนุษย์มาทำยาแทนมัมมี่เก่านะคะ
โอ้โห กลายเป็นว่าหนีจากมัมมี่เก่าไปเจอศพใหม่แทนเลยนะครับเนี่ย แล้วสุดท้ายจริงๆไอ้ความนิยมใช้มัมมี่เนี่ย มันเริ่มลดลงตอนไหน เพราะอะไรครับ
การใช้มัมมี่เป็นยาเริ่มลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยก็ช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ค่ะ ปัจจัยสำคัญสุดเลยก็คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะความรู้เรื่องกายวิภาคพยาธิวิทยาที่มันละเอียดขึ้นมากๆ หมอเริ่มเข้าใจการทำงานของร่างกายสาเหตุของโรคได้ดีขึ้น พอเป็นแบบนั้น แนวคิดที่ว่าเนื้อเยื่อเก่าๆ ตายเป็นพันปีจะมารักษาคนเป็นได้ มันก็เลยดู เออขัดแย้งกับหลักการวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ
อ๋อ
คือพอวิทยาศาสตร์มันไปไกลขึ้น ความเชื่อแบบเดิมๆมันก็ค่อยๆ จางไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ประกอบกับทัศนคติทางสังคมที่เปลี่ยนไปด้วย คนเริ่มมีความเคารพต่อร่างกายมนุษย์ ต่อผู้ตายมากขึ้น การไปขุดไปทำลาย ซื้อขายมัมมี่ก็เริ่มถูกมองว่าไม่เหมาะสมเป็นการลบหลู่ แล้วก็มีการเกิดขึ้นของสาขาวิชาอียิปต์วิทยา Egyptology ที่ศึกษาอียิปต์โบราณอย่างจริงจังทำให้มัมมี่ถูกมองในฐานะโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าต้องศึกษา มากกว่าจะเป็นแค่สินค้าทางการแพทย์หรือวัตถุดิบทั่วไป
พอสถานะมันเปลี่ยนไปถูกมองเป็นของมีค่าทางประวัติศาสตร์ การจะเอามาบดกิน หรือเอาไปทำปุ๋ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ เออ สังคมรับไม่ได้ไปเอง
ถูกต้องค่ะ กระแสมันเปลี่ยนไปเลย แต่ก็น่าแปลกนะคะ ถึงแม้ความนิยมจะลดลงไปเยอะแล้วเนี่ย แต่ยาที่ทำจากมัมมี่ก็ยังมีชื่ออยู่ในตำรายาสำคัญอย่าง Merck Index ไปจนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โน่นเลยนะคะ แล้วก็มีรายงานว่ายังพอหาซื้อได้ตามร้านยาบางแห่งในเยอรมนี จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด แสดงว่าความเชื่อเก่าแก่นี้มันก็อึดเหมือนกันนะคะ ไม่ได้หายไปง่าย ๆ เลย
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจแล้วก็ดูย้อนแย้งมาก ๆ เลยนะครับ คือในขณะที่คนยุโรปยุคนั้นกำลังชี้หน้าว่าพวกชนเผ่าในอเมริกาหรือที่อื่น ๆ ที่กินเนื้อคนเนี่ยมันป่าเถื่อน แต่พวกเขากลับเอ่อกำลังกินซากศพจากอียิปต์เป็นยาอยู่ในบ้านตัวเองอย่างหน้าตาเฉยเลย เหมือนเคยได้ยินว่านักเขียนคนสำคัญอย่างมองแทนก็เคยเขียนถึงความย้อนแย้งนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มงเตนชี้ประเด็นนี้ได้คมคายมากๆเลยค่ะ เรื่องของมูเมียเนี่ยมันเผยให้เห็นเส้นแบ่งที่แบบพร่าเลือนมากๆเลยนะคะ ระหว่างการรักษาพยาบาล ความเชื่อ วัฒนธรรมไสยศาสตร์ หรือแม้แต่ความเข้าใจผิดทางวิทยาศาสตร์ในอดีต แล้วมันก็สะท้อนถึงช่วงเวลาที่ร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะร่างของคนต่างวัฒนธรรม ถูกลดทอนคุณค่าลงเหลือแค่วัตถุหรือสินค้าเท่านั้นเองค่ะ
สรุปแล้วนะครับ เรื่องราวที่ฟังดูเหลือเชื่อของการกินมัมมี่เป็นยาในยุโรป ที่มันดำเนินมาหลายศตวรรษเนี่ย ก็มีจุดเริ่มจากความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในการแปลคำศัพท์คำเดียว แต่ดันไปอยู่ในช่วงเวลาที่อบสมบูรณ์พอดี ทั้งความเชื่อทางการแพทย์เดิมๆ เรื่องสัญลักษณ์ พลังชีวิต บวกกับความคลั่งไคล้ในอียิปต์เข้าไปอีก จนกลายเป็นกระแสความต้องการมหาศาล แล้วก็นำไปสู่การใช้ประโยชน์ หรือทำลายมัมมี่ในรูปแบบต่างๆ ที่เราในยุคนี้แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะว่าความรู้ทางการแพทย์ ความเชื่อของผู้คนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยได้จริง ๆ สิ่งที่เคยเป็นเรื่องปกติธรรมดา หรือเคยเป็นสุดยอดการรักษาในอดีต มันอาจจะกลายเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ น่ารังเกียจ หรือน่ากลัวไปเลยก็ได้ในมุมมองของคนยุคหลังอย่างเราๆนะคะ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้มีคำถามหนึ่งที่น่าชวนคิดตามเหมือนกันนะครับ การที่ในอดีตร่างกายคนที่ตายไปแล้ว ถูกมองถูกใช้เป็นแค่วัตถุดิบ ไม่ว่าจะทำยาทำสีทำปุ๋ย หรือเป็นความบันเทิงเนี่ย มันต่างกันมากน้อยแค่ไหน กับสิ่งที่เราเห็นในยุคปัจจุบัน เช่น การมีอยู่ของตลาดมืดค้าอวัยวะ หรือการที่คนเรายังพยายามหาวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะวิทยาศาสตร์ หรือความเชื่อเพื่อยืดอายุ ต่อสู้ความแก่ หรืออยากจะเป็นอมตะ หรือแม้แต่ความต้องการง่าย ๆ ที่จะรักษาร่างกายเราไว้ให้นานที่สุดหลังความตาย ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันจะถอนความกลัว ความหวัง หรือความต้องการอะไรที่มันฝังลึกอยู่ในใจกลางความเป็นมนุษย์ของเรากันแน่ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ต้องเก็บไปคิดกันต่อเองนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ